어, 멕시카난
ชัวชัวชัว
เนี่ย อันนี้อิสโยอีกนะซังยิมเนี่ย
มานาโยเลย
좋아, 좋아. 이거
นี่แบบนี้นะครับผม
이거, 이거 좋아. 만 원, 만 원. 어, 탑, 탑, 어, 아, 탑이야.
แบบนี้แม่พี่เพื่อนนะครับ
이거는 이만 원.
เราทำไม้จำนวนมากนะนะครับเราต้องทำแบบนี้ ตัดตัดแบบหนุ่มเกษตรนะอันนี้เม็กซิคานัมนะครับผมฟิโลเดนดรอนเม็กซิคานัมนะครับ
이만 원, 오케이.
เราตัดประมาณนี้แหละ เป็นเงินเป็นทองหมดเท่าไหร่นะ
สองหมื่น
สองหมื่นนะครับเนี่ย ราคาดีมากเลย เราตัดแล้วแช่น้ำนะครับผม ชำน้ำแล้วก็มีเพอร์ไลท์หินภูเขาไฟนะครับแนะนำพี่ๆเพื่อนเลยอาทิตย์เดียวเองนะ เนี่ยแป๊บเดียวเองเห็นไหมพี่ๆเพื่อนก็คือระบบรากดีมากเลย นะครับ ก็คือได้ผลชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็พวกใบใบสดสวยงามมากนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีใบเสียไม่มีข้อเสียไม่มีข้อเน่านะครับเนี่ยกล้าการันตีเลยนะครับพี่ๆเพื่อนนะครับลองทำดู ชำไม้มิติใหม่นะครับชำไม้มิติใหม่ สวยมากเลย เห็นไหม ใส่กล่องโฟมนะครับพี่ๆเพื่อนลองหากล่องกล่องโฟมถ้ามีไม้เยอะๆอย่างเงินไหลมาด่างฟิโลชนิดต่างๆเนาะ ชำแบบนี้ได้เลยชำเสร็จ
이만 원, 십성
สิบสองต้น
이만 원.
ชำเสร็จก็เอาไป อบนะครับเราจะมีห้องอบประมาณนี้แหละ อบไปที่ร้อนๆนะเพื่อลดการ คลายน้ำของใบนะครับลูกค้านะครับผม ชาวเกาหลีก็ นิยมไม้เหมือนเดิมนะครับพี่ๆเพื่อนนะดูกระแสไม้ในต่างประเทศนะนะครับ เข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าตอนนี้ไม่ได้นะน้องโฮเหม็น <laughs> เราทำ ที่กั้นอย่างดีนะครับผมก็คือ ต้องมีบัตรคิว บัตรคิว เข้ามาได้ครั้งละหกคน อ่าครั้งละหกคน วันนี้น้องน้องน้องโฮเมนก็ ตัดชำ มาโยอิ นะครับฟิโลมาโยอินะ ตัดลงไปน้องโฮเมน ตัดอาทิตย์เดียวก็นำไปจำหน่ายเนาะเพราะว่าระบบรากนะแป๊บเดียวนะครับผมใช้แบบสูตรหนงเกษตรนะไม่ต้องไปใช้น้ำยาเร่งรากนะพี่เพื่อนนะไม่ต้องใช้ใช้น้ำเปล่ากับเพอร์ไลท์กับหินภูเขาไฟอย่างเดียว นะครับทำแบบนี้แหละเนี่ยเรามีกล่องโฟม ถ้าถ้าถ้าระบบรากขาว แบบนี้นะครับนำไปปลูกได้นะครับ รอดชัวร์เปอร์เซ็นต์อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับชัวร์แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใบเสียไม่มีข้อเสียไม่มี อันไหนที่มันเน่าตายไม่มีนะครับผมเดี๋ยวพาไปดู วันนี้คึกคักเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย เราก็จะมาจำหน่ายประมาณนี้พี่พินเพื่อน นะจำหน่ายประมาณนี้ ใส่แก้วประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ คือ ให้พี่เพื่อนดูนะครับไอเดียนะครับขายไม้มิติใหม่ ในประเทศเกาหลีใต้นะนะครับในสวนดอกไม้ในเกาหลีใต้นะพี่วินเพื่อน อ่า ลูกค้าคึกคักเหมือนเดิมปลูพรมด้วยนะครับผม เนี่ย สวยงาม นี่ ซื้อเสร็จคิดเงินที่นี่เลยนะครับจะมีจุดคิดเงินอยู่สามจุดด้วยกัน จุดไม้ราคา จุดไม้ราคาแพงๆก็เราจะมาจับชำระที่จุดที่ลุงเกษตรอยู่นะครับผมแล้วอีกไม้ จุดที่ราคาธรรมดาไม้ดอกไม้อะไรไม้ราคาหลักร้อยหลักพันธรรมดาก็ จะอีกจุดหนึ่งอยู่หน้าเคาน์เตอร์นะครับผมโอ้โหความมาคอมเมนต์กัน อืม เดี๋ยววันนี้จะรื้อไข่ช้างด้วยน้องคอมเมนต์ ช้างเทพๆลุงเกษตรนะ นะครับจะรื้อเอาไข่ไว้ขายให้ชาวเกาหลี ไทยไม่ได้ราคาใช่ไหมนะครับขายใน ประเทศไทยเอ่อประเทศเกาหลีตอนนี้แหละเนาะ เดี๋ยวอีกหน่อยเราหากำลังหาช่องทางนะครับผม สั่งไม้จากไทยมานะครับผมตอนนี้กำลังกำลังมองหาขนส่งที่สามารถส่งไม้ทุกๆชนิดเข้ามาในเกาหลีใต้ได้นะครับ ยิ่งส่งแบบอะไรนะ ดินปลูกพร้อมต้นไม้เนาะ จะดีเลย ยิ่งดีนะครับผมแต่ราคาขนส่งถ้าราคาสูงก็ไม่ไหวอ่ะน้องแมมอะไรอ่ะ เนี่ยยืนรอต่อคิวกันนะครับผม อตอนนี้เราไม่ได้ให้เข้ามาง่ายๆเพราะว่าลูกค้าเยอะแล้วก็เรา ดูแลไม้ไม่ทั่วถึงนะครับผม ไม่ทั่วถึง คึกคักมากพี่ๆเพื่อน <laughs> เหมือนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวสวนต้นไม้เนาะอ่าเหมือนมัน <laughs> ยิ่งมีไม้แบบเด็ดๆนะ นะครับตอนนี้ภูระเบิดหรือ มือเสือด่างหรือไม้ฟิโลชนิดต่างๆเนาะ ราคานะครับราคาสูงมากนะครับผมในเกาหลีใต้นี่ก็คือ อืม เดี๋ยวจะพาไปดู บรรยากาศหน้าฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็รู้สึกว่าลูกค้าเยอะมากนะครับผมเดินเดินไปไม่ได้ไม่ไหวนะครับ ฝั่งดินปลูกหนุ่มเกษตรนะครับท่านไหนสนใจ นะครับสูตรดินปลูกหนุ่มเกษตรนะตอนนี้นะครับ ขายดีในเกาหลีใต้นะพี่พี่เพื่อนนะครับรับประกันเลยนะครับ ดินปลูกเรานะครับขายดีในเกาหลีใต้นะสูตรหนุ่มเกษตรนะครับผม ก็สนใจก็ทักถามกันเข้ามานะครับมีจำหน่ายที่ไทยด้วยนะครับผม นี่ก็คือรอ ต่อคิวนะครับต่อคิวกัน ต้องมีบัตรคิวด้วยนะถ้าไม่มีบัตรคิวก็เข้าไม่ได้แล้วนะครับผม เพราะว่าไม้เรานะครับราคาค่อนข้างสูง ไม่สูงธรรมดานะครับสูงมากเลยทีเดียว อืม ส่วน นู่นฝั่ง ดินปลูกนะ แต่ดินปลูกเราที่มีที่ไหนเนาะเดี๋ยวพาไปดูดินปลูกเกษตรด้วย ปลูกฟรีด้วยนะพี่พินเพื่อนนะมีมีดินปลูกบริการฟรีด้วยนะครับผม ฟรี ซื้อกระถางแล้วก็ ยกกระถางกับต้นไม้ไปปลูกเลยนะครับ อลังการมาก ดูดินปลูก ดินปลูกหมดแล้วเหรอดินปลูก ดินปลูกหมดเลยนะครับ มีแต่มะพร้าวสับอย่างเดียวเลยกับปุ๋ยมะพร้าว หมดเกลี้ยงนะครับทำไม่ทันเลยน้องเมย์ไป เซ็ตดินปลูกไว้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นขุยมะพร้าว อันนี้ก็เป็น มะพร้าวสับแล้วก็อันนี้ดิน ดินไม้แคคตัสนะครับ คึกคักมากมายนะครับให้พี่ๆเพื่อนได้ดู สุดยอดขนาดไหน มากันไม่ขาดสายเลย นะครับเย็นแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ สี่โมง สี่โมงสามสิบห้าเนาะสามสิบสามสิบห้าเนาะ
สามสิบห้า
นะครับ มาน้องโมเมน รุ่นอาจารย์ก็มานะโมเมนเนี่ยรุ่นอาจารย์ก็มี
นี่ละลาดจะชิ้นนะผมประโยชน์
เนี่ย <laughs> รุ่นอาจารย์นะครับอาจารย์ต้นไม้ นี่ลูกค้ามีแต่รุ่นแบบ สุดๆเนาะ
ยินเด้อ
เออ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้ดูนะครับผม สีสัน นะครับตลาดไม้ด่างนะครับในเกาหลีใต้นะให้พี่ๆเพื่อนได้ดูได้ชมกันนะครับเป็นแนวทางหรือสร้างกำลังใจให้พี่ๆเพื่อนนะครับว่า ไม้นะครับผมมันมีค่าทุกๆชนิดเลยนะครับ อยู่ที่ว่าเรานั้นนะครับให้ความ มั่นใจขนาดไหนเนี่ยก็คือหนุ่มเกษตรนะครับสร้างความมั่นใจให้พี่เพื่อนนะนะครับว่า ไม้ด่างนะครับในต่างประเทศนะเขาให้ความสนใจมากแล้วก็มีราคาทุกๆชนิดเลยพี่เพื่อนนะครับ ก็อย่าเพิ่งน้อยใจกันอย่าเพิ่งกังวลใจกันนะนะครับท่านไหนที่เลี้ยงไม้อยู่นะครับผม เดี๋ยวอีกหน่อยก็ กระแสมันก็จะมาเรื่อยๆนะครับพี่พี่เพื่อนเนาะมีลงมีขึ้นเนาะนะครับแต่ว่าที่บางประเทศนั้นเขาอยู่เขา เสมอต้นเสมอปลายนะครับผมสำหรับคลิปนี้หนุ่มเกษตรก็อัปเดตให้ดูนะครับผมข่าวสารจากต่างประเทศนะครับจากจังหวัดจากประเทศเกาหลีใต้นะครับผมอัปเดตให้ดูกันเป็นประจำนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ